เลขเด็ด 1 ตุลาคม 64 เลขเฮลิคอปเตอร์นายกไปเพชรบุรี ตรวจเยี่ยมน้ำท่วม ปล่อยมาอีกเลขเด็ด 1 ตุลาคม 64 เลขเฮลิคอปเตอร์นายกไปเพชรบุรี ตรวจเยี่ยมน้ำท่วม หลังคอหวยจดทะเบียนรถซื้อลอตเตอรี่ เลขเฮลิคอปเตอร์นายกเป็นอีกหนึ่งเลขเด็ดงวดนี้ ที่คอหวยส่องตาเป็นมัน เนื่องจากทราบว่าวันที่ 22 กันยายน 64 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และคณะมีกำหนดการเยือนจังหวัดเพชรบุรี เพื่อตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำท่วม โดยวันนี้ช่วงบ่ายนายกได้เดินทางไปที่ตลาดท่ายางที่แรก เพื่อเยี่ยมประชาชน ดูสภาพเศรษฐกิจ จากนั้นก็ไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรี เขื่อนเพชร อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ตรวจสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำและแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ลุ่มน้ำเพชรบุรี ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกได้เดินทางจากกรุงเทพมหานคร ไปยังสนามกีฬาสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา สนามกีฬาท่ายาง ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี ด้วยเฮลิคอปเตอร์ หมายเลขตัวถังเป็นเลข 12 สำหรับคนใดต้องการดู ทะเบียนรถนายกไปเพชรบุรีดูที่นี่ ข้อหวยจดทะเบียนรถนายกไปเพชรบุรี ตรวจเยี่ยมการจัดการน้ำ เลขเด็ด 1 ตุลาคม 2564 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก thetiger.com